สวัสดีครับวันนี้มาสอนนะครับการเปลี่ยนคอร์ดนะครับจากคอร์ด C นะครับมาคอร์ด G นะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยการเปลี่ยนจากคอร์ด C มาคอร์ด G เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายนะฮะทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของคอร์ด C เนี่ยเราก็ต้องรู้รูปแบบอยู่แล้วเนาะว่ากดช่องที่5ช่องที่3สาย5นะครับช่องที่4สาย ช่องที่2สาย4แล้วก็ นิ้วชี้กดช่องที่1นะครับสาย2แบบนี้นะฮะเวลากดเราก็ออกแรงให้นิ้วเนี่ยเผยอขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะ ทีนี้มาดูนะครับรูปแบบของคอร์ดที่เราจะเปลี่ยนนั่นคือคอร์ด G นะฮะสิ่งสำคัญของคอร์ด G ก็คือนะครับ ตัว root เนี่ยนะครับจะใช้นิ้วกลางกดนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหดนิ้วนางเนี่ยลงไปอยู่นะครับพับลงไปจนสุดอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย จากเราจับคอร์ด C อยู่อย่างนี้ใช่ไหมพอเราปล่อยแรงนิ้วออกเนี่ยเราพับนิ้วนางลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วพยายามอย่าให้ นิ้วชี้เราเนี่ยพับลงไปตามนี้นะเราต้องฝืนนิ้วชี้ขึ้นไปนิดนึงนะเพื่อให้อยู่รูปแบบ ลักษณะแบบนี้นะฮะเนี่ยจากคอร์ด C อย่างนี้ใช่ไหมฮะดึงนิ้วนางลงมาอย่างนี้ปั๊บแล้วเราก็จัดระเบียบนิ้วนะให้ตรงนะให้เรา ได้รูปแบบของคอร์ด G คร่าวๆโดยที่เรายังไม่ต้องกดนี่สำคัญมากเลยนะครับก็คือจัดรูปแบบระเบียบของคอร์ดให้ได้ก่อนที่เราจะออกแรงกดทีนี้เวลาเรากดเนี่ยเราก็เลือกเอาว่าเราจะกดลักษณะกำนะเนี่ยแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้หรือว่าลักษณะคีบแบบนี้นะ ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะแต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องออกแรงแล้วเราต้องรู้สึกว่ามือเราเนี่ยไม่ได้ตึงเกร็งนะฮะไม่ปวดอุ้งมือนะฮะเราต้องหาตั้งแต่แรกเลยว่าวิธีการกดแบบไหนที่เราจะไม่ปวดอุ้งมือนะครับ โดยเฉพาะอุ้งมือตรงช่วงนี้หลายๆคนจะประสบปัญหาก็คือกดปุ๊บกดนานๆเนี่ยนะครับจะมีการเกร็งตรงนิ้วโป้งเนี่ย ดังนั้นเราจะต้องมีวิธีการที่เราจะบิดตัวบิดรูปแบบมือนะครับให้เรารู้สึกว่า เกิดความแน่นในการกดแต่ว่าไม่เกิดการเกร็งในการกดนะครับเราต้องหาจุดนี้ให้เจอเพราะว่ามือเราเนี่ยสรีระจะต่างกันนะครับวิธีการกดจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อีกแบบหนึ่งถนัดกว่าบางคนได้อีกแบบหนึ่งถนัดกว่าว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะรู้สึกสบายมือนะครับเช่นเดียวกันไม่ว่าเราจะกดลักษณะแบบไหนนะครับ เนี่ยเสียงที่ได้ในเวลากดเห็นไหมเวลาผมกดคอร์ด G เนี่ยนิ้วมันจะเผยอขึ้นยกมานิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะให้ท้องนิ้วของนิ้วชี้เนี่ยเปิดออกนะครับให้สายเนี่ยมีความกังวานขึ้นนะ เนี่ย นะครับส่วนนิ้วมันจะพับมันจะงออะไรเนี่ยมันอยู่มันแล้วแต่นะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บปวดอะไรก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะบางคนเนี่ยไป fix นิ้วว่าต้องงอลักษณะแบบนี้ตลอดเวลาผมว่า มันไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับคือถ้าเราไป fix นิ้วว่าต้องกดให้มันงอแบบนี้เนี่ยนะครับบางทีท้องนิ้วเนี่ยมันเตี้ยเกินไปมันทำให้สายอื่นเนี่ยบอดด้วยนะฮะดังนั้นเวลาเรากดเนี่ยบางทีนิ้วมันก็เผยอได้นะครับแบบนี้นะ พอมาคอร์ด C เนี่ยเราปลดออกแล้วเราก็ยืดดึงนิ้วนางขึ้นมานะครับเราก็ชักนิ้วชี้ลงไปนะครับชักนิ้วชี้ลงมาอย่างนี้นะครับมันจะได้รูปแบบของคอร์ด C ละ นี่ชักนิ้วนางลงไปแล้วยืดนิ้วกลางขึ้นมาให้2นิ้วเนี่ยมันสลับกันนะครับระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ เนี่ย พอมาคอร์ด C ปุ๊บดึงนะดึงนิ้วนางขึ้นมาแล้วก็ดันนิ้วกลางลงไปอย่างนี้ก็จะได้คอร์ด C นะครับ เนี่ยบริหารอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับดึง ยืดหุบอย่างนี้นะฮะเนี่ย ยืดหุบอย่างนี้เนี่ย ให้เราโฟกัสไปที่นิ้วนางนะครับดึงนิ้วนางลงไป ยืดนิ้วนางขึ้นมาแล้วดึงนิ้วชี้ลงไปให้มันสวนทางกันอย่างนี้นะครับเนี่ย สลับกันบ่อยๆเข้านะครับเราก็จะสามารถเปลี่ยนคอร์ด C กับคอร์ด G ได้ค่อนข้างเร็วนะครับผมลองเอาที่นี่ไปฝึกดูนะครับ